ข้าพเจ้าก็คือราคันก้ยินดีดยเลยฟังนายกว่าเนี่การประชาสนนยังบดิใจว่าเป็นยังบ่าจะเกิดขึ้นสมมชิสภาพเขาพร้าเขาใจหมดแล้วจยากอธิบายเรียวนี้เป็นยังรัฐบาลจริงเสนอหายไปค้นคว้าปรับตึงราคาไฟฟ้าขึ้นไหม้อนว่าน้อนรัฐบาลเห็นว่าแต่ก่อนนี่ราคาไฟฟ้า,ามีหกขัน คกขันขันที่อยู่อาศัยก็มีหลายขันขันส่งเสริมให้มีการผลิตเ,เขาในการผลิตอ,อุตสาหกรรมก็มีหลายขันมาสังเกตบ้างแล้วมันบอกเป็นธรรมปันใดแต่นนี้นบอกเป็นธรรมสองมา,า,าไฟฟ้าบอสามารถเป็นพานนะาพาหนะนะไ้แก้การกระตุ้นเศรษฐกิจและครับใช้ใหชีสิ่งนการเป็นอยู่ของประชาชนพ่อปานใด เมื่อเปน็งนงานเลยหายปับปั๊บนี่ทั้งผูข้นคว,ว้าวผูที่ส,มส้มใสไฟฟาต่างเต็มเ่อกียคีย์วีต่อเดือนนี่ต่างแต่มเลื่อนคีวีนเมื่อหันห้อยหาิหา้อยหาิคีวีนี่แต่ก่อนนี่เจ็อยิแต่ว่าแต่ว่าหครู้ข้นหนึ่ง เพราะว่าอันนี้เหมือนตามการอน,นาคตค้นคว้าของอผู้บริษัทไฟฟ้ากับอันกระทรวงพลังงานบริหารว่าผู้ส้มไส้ตั้งแต่นึงหาหอยหาซีเอทีวีนี่มันมีหดเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์พุทธเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มันมันผักสวนได้มันปลาซาชุ่นมันผู้ไล่ไล่หับบโสมผู้กินเรื่เดือนและอื่นๆอยู่ในนี้ เขาได้เสนอให้ปรับลงหาด10%ตั้งแต่หอยหาด10เอทขึ้นมาหาด461และต่อต่อไปอ่ะให้เป็นราคาเดียวคู่น7หอย10แต่คนแต่คนเราเป็นสิเป็นตามขันได้ขึ้นไปตามขันไดเลยเจ้าใส่หลายคนจะคูณขึ้นตัวนี้เพิ่มเท่านี้เปอร์เซ็นต์เจ้าใส่หลายคู่นคู่นคูณขึ้นมดเอามันมันชิ้ค่าเด้ มันมันการกระตุน้นเศรษฐกิจใดอันเรื่องไฟฟ้านี่คนคือคนคือ,คเ,ขฟฟเ,ขอ,อเขาก็บอกว่าลุกขึ้นแล้วไฟฟ้ามันมันมันแพงเลยนี่นะการลงทุนเขาก็ลงทุนแบบบอสะดวกใจแหละกับบอได้กาไรแล้วเขาก็บอกแบับยึดประสงค์ของรัฐบาลเหมืนเมืนแนวนี้ไหนแต่ว่ามาปฏิบัติตัวจริงบ้างนี่ถัดเวลานั้นเมื่อท่านมีโควิด รถบัมบ์ตกลงให้ยหายับเอาตัวนี้ออขา่าวไฟฟ้าแบบนี้บัตรบัตรปฏิบัติหรืปฏิบัติใส่เดือนหามันทีนึงเดือนหาป่าน,นี้แบบนี้เวลานั้น,นมันเลยวันทีน่เดือน,นั่นหาแต่ว่าขา้าพเจ้าว่าบริษัทไฟฟ้าเก็บแต่เดือนสีพี่ขึ้นมาอะไรได้มันไช้ก็อยื่เงี้ยเงี้ยมันก็ใกล้แล้วหอยหาสิบเอ็ดตัน กายมาคูน่นึงเจ็ดห้อยสิบใส่โลกมลนก็คนแล้วพ่อราคาไฟฟ้าแต่ลยวเราขั้วเรือนนนเมื่อเห็นมีการต้มหวาของสังคมลายครับพระเจ้าทางรัฐบาลจึงไดยมาให้ปับปุงใหม่เออให้ให้ให,ให้ราคาไฟฟ้าให้เอาสันนี่เซกอนแต้ให้ไปแก้ไขให้ผู้ส้มไส้ที่ก้าวล่อยหัซีเออ ลหาเมีขว so ัตขนเมื่อพวกคนนี้สิได้เขาเก็บอย่างนี้แต่ก่อนตั้งตนึ่งหอดอยหาซิเอนเจะใเสาม้อยสามอยสามลอยจะได้สาอยสามิวหาว่ะเออสามลอยอหาแต่้งแตห่อยหาซื้อขนเมื่อติ๊กข้นเมื่อเจ็ดลอยสิบลมันไผกระไก ทานค่าอย่างไรจะมืนึเมื่อละ710 700อัน35 750เนาะ750เนาะเออมันคึนบ่ครับถ้ตได้ซังวให้้ฝริษัทไฟฟาลาวตัดออก150เรื่องบ้านให้ตัดลงบ่ให้บวก151ขึ้นเมื่อนัะให้ตัดเอาไว้ ครับบ่นัดกานั่นจังคูณ400เอ่อ6 1ออมา่นละ151 66 461 060ให้คูณเบิ่งเิญบให้ประชาชนได้บ่ได้ขอไดให้รายละเอียดมาให้เบิ่งเท่าไหร่ละรายละเอียดสิลองทดลองเบิ่งว่า3เดือนนี3เดือนให้ให้เอาแบบนี้แต่กระทรวงพลังงานบ คันมันมันดีแล้วนะประชาชนสามารถรับเอาได้แล้วนะมันฮ็ดทดลองเมื่อปีนี่สักเมื่อปีนี้สายก็สนใจในเส,สนอไปแล้วให้ลองเมื่อปีนี่ละแต่ดีหวท้ายปีจะค้นคว้าไหมว่ามันเหมาะสมบ่ราคาไฟฟ้าแต่ก็รดีได้ก็าตามบริษัทไฟฟ้าเราจะขาดทุนขาดทุนน้อยที่สุดมันห้อยตึงต่อปีแต่ก็ต้องจาเป็นจําเป็นต้องให้ขาดทุน เพราะว่าผู้ใส้ไฟฟ้าหน่อยพวกผู้ไล่ฮับหน่อยแล้วก็พวกเขากินเิือเอือน,นี่อยู่ในระวางนี่ถ้าปุ๊บขึ้นแตไม่อากรวัต์โม่งเลยอนมันพุ้นขึ้นโลกนี่มันบัาอะไรขนาดนึนนงจะขอสีแจกคถึงอันนึงอีกขขาพจาก็ส <c> อ <oughs> บริสเฟ,ฟฟ้ามันไม่ตทน,นัานว่าอันอันภาษาชนจมว่ะนะว่ามันคนหลายอะนะ พวกแม่ไปเก็บผิดบอกเรื่าไปเก็บโกงเตอร์ผิดบอกเรื่อไปด่าเราบอกเรื่องไปเพิ่มใช้ให้เขาบอก <S <S เขายอมรับว่ามีไหนมีอันนี้นะพอให้สภาขเขาก็สมาชิกสภาพเป็นหูเป็นตาบุ้งเลยโกงเตอร์ของสมาชิกสภาหันขวดทุกเบกี้ยหมดลูกเออคันวันผิดปกติสมาชิกสภาแจ้งไอ้กระทรวงพลังงานหมดเด้อ ทางพิบปกติน,นะเพราะวันนี้คนชมเบอนี่ว่าโูวิตอยู่คอยอัดห่านไว้าอาหารคอยอัดไว้แม่คอยอยุ่เตือนแต่กงเตอกงเตอ,อย์่เฮือนนี่มันขืนนี่ก็เก็เรื่องธรรมดาแต่ว่าคอยอัดห่านไว้มเมื่อใดดำเนินการตัวนังมันขืนทบคนข้าพเจ้าว่าฟังประสาสนเด้อตัวนี้นะ ฟังเสียงปราชาชนเดอ้อเขาเขาเขาคิดไรได้นี่มาสอไปสอมาแล้วบางทีไหนผู้ไปเก็บนี่ยื่นนี่มองนี่เบิงเอาสึกษาเราูณเอาไรแน่หน้าปัดของมันกับหมนืมตัวงเอามันเทละนาปัดันไม่จะ่ผไปเพีย้ยนเขาสนนาปัดน,นะแนะ่ข้าพเจ้า ได้สังงส่งให้กระทรวงใพลังงานบรแหร่เพิษคำสั่งให้บริษัทไฟฟ้าเราดำเนินการกวดการทาผู้ได้พิษผู้นั้นถือโทษทาเฮ็ดในนั่นถือโลกในนั้นจ่ายเงินคืนให้ประชาชนผู้ถือก,กระทบก็ได้ว่าน้ำกันในนั่นอรือไหนเนี่นสมสสาชิกสภาของพวกเราติดตามเบิ่งเขากำลังดำเนิน,นการอยู่เดืองนี้ ไอ้พวกมันนิ่งน้อใจหอกเขากำลังดำเนินการอยู่นั่นแหละอันอันนึงอยากอธิบายเติมเลยนเงื่อนลอยาทา,ทาข่าไฟฟ้าราคาเดียวเนี่ยนี่ซี้อยหกสิบเอด็ดเออห้อยหาสิบเอด็ดขึ้นเมื่อละจ็บราคาเดียวกันผู้ใช้หลายได้จ่ายหลายตามราคานั้น ผู้ใช้น้อยกัไดใจหน้อยตามราคานั้นมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจจกระตุ้นให้คนใส่ไฟฟ้าจกระตุ้นให้ภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรมเเพราะห้าวืสือรับสมบูรณ์กระตุ้นให้ภาคอุตสาหกรรมแต่นโยบายไฟฟ้าของห้าแบบนี้มันไปหมดเครับจะถามตื้มอะไรอย่างนี้นะขราพเจ้ายินดีจะอธิบายตื้นราคาไฟฟ้าครับพเจ้าจะขอมีข้อเท็นนั่นหละว่านี้